ดูกระเราทั้งหลายดูกระภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าที่นั้นมีความโศก มีความหม่นหมองมีความคับแค้นดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่าความ กำหนัด ความเพลิดเพลินความปรารถนา มีอยู่ในผัสสาหาร ก็ไล่ไปแล้วตอนนี้เมื่อกี้นี้มาเป็นกวลิงกราหาร ตอนนี้ผัสสาหารก็ไล่มาเหมือนกี้แหละ นะ ไล่มาว่ามันก็จะต้องมีอยู่ในที่ใดก็ที่นั้น มีนามรูปมีนามรูปมีสังขาร นะ แล้วก็มี การปรุงแต่งและเกิดอยู่ตรงนั้นอีก เหมือนกัน ดูกระภิกษุทั้งหลายถ้าความกำหนัดความเพลิดเพลินความปรารถนามีอยู่ในมโนสัญเจตนา ในจิตเจตนา กวลิงกลาหารผัสสะเข้า แล้วมันก็จะเกิดเจตนา ตัวเจตนาเนี่ยเป็นตัวตัดสิน เจตนาเป็นกรรม มีเจตนาเป็นกรรม กรรมที่คุณต่อไป ต่อยาวไปหรือกรรมที่คุณตัด เจตนาตัด คุณก็ฝึกมาคุณก็รู้มาว่าเจตนาหยุด มุ่ง หยุดต่อ หยุดมุ่งต่อไปหยุดต่อ คุณก็ รู้ของคุณว่าคุณหยุดต่ออาการของจิตของคุณ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าความกำหนัด ความเพลิดเพลินความปรารถนามีอยู่ในวิญญาณาหาร วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในที่นั้น วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่ใดความหยั่งลงแห่งนามรูปก็มีอยู่ในที่นั้น ความหยั่งลงแห่งนามรูปมีอยู่ในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีอยู่ในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีอยู่ในที่ใดความเกิดในภพใหม่ต่อไป ก็มีอยู่ในที่นั้น ความเกิดในภพใหม่ต่อไปมีอยู่ในที่ใดชาติชรามรณะต่อไปก็มีอยู่ในที่นั้น ชาติชรามรณะต่อไปมีอยู่ในที่ใดดูกระภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าที่นั้นก็มีความโศกมีความหม่นหมองมีความคับแค้นใจ นั่นแหละโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ สั้นๆเข้าก็เหลือแต่แค่ความโศกความหม่นหมองความคับแค้นย่อลงมาจาก5เป็น3เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่านรชน เมื่อตั้งอยู่แม้ด้วยประการอย่างนี้ เนี่ยสรุป จึงชื่อว่าคุณยังตั้งอยู่ นรชน คนยังตั้งอยู่ยังอวิชชา ยัง งอกงามไพบูลย์อยู่ด้วยวิญญาณ ที่เกิดปรุงแต่งที่เกิดสังขารที่เกิด งอกงามไพบูลย์ถึงเวทนาต่างๆก็ไม่รู้จักเวทนาต่างๆยึดเวทนาเป็นเราเป็นของเราอยู่
คือวันนี้พอท่านได้นำมาขยาย ให้ทราบนะครับว่าอาการที่ ตั้งอยู่เนี่ยก่อนจะไปถึงคำว่าแม้ตั้งอยู่ก็หยั่งลงในที่หลง เพราะนั้นก็เลยเอา <coughs> คำตรัสขยายของพระพุทธเจ้ามา สาธยายให้ฟังว่า อาการที่ตั้งอยู่เนี่ยมันตั้งอยู่อย่างไรแล้วมันถึงได้เจริญงอกงามไพบูลย์ คำนี้นะครับคำว่าเจริญงอกงามไพบูลย์เนี่ยไม่ได้เป็นคำชมนะครับ งอกงามเนี่ยไม่ได้ชมนะ ด่า ไพบูลย์เนี่ย คือ ถ้าเราไม่ได้สังวรมาตั้งแต่การเพลิดเพลินในความอยากในมโนสัญเจตนาหาร อยากใคร่อยากได้ คนจะขัดขวางคนจะคัดค้านก็ไม่ได้มาใส่ใจพิจารณา ก็จะเจริญต่อไปให้มันงอกงามไพบูลย์นั่นแหละ มันก็จะไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าสังเคราะห์กันว่าคนนี้ไม่เห็นด้วยคนนี้คัดค้านก็จะเกิดอาการคับแค้นนั่นแหละคือเรียกว่าชาติชรามรณะมันได้เริ่มเจริญงอกงามไพบูลย์แล้ว เราทั้งหลายก็คงจะเคยตรวจสอบเช็คตัวเองใช่ไหมครับว่า สาเหตุที่เรามีความคับแค้นอุปายาสะเนี่ย มันมาจากไหนนะมันก็มาจากตอนที่เราเผลอสติ ให้เกิดความตั้งอยู่นั่นแหละมันเพลิดเพลินในรูปมันนันทะนันทิพูดผิด นันทิคือความเพลิดเพลินไปด้วย ความทยานอยากในตัณหานั่นน่ะ นี่แหละคือความตั้งอยู่ของพวกเรานะครับนมัสการพระท่านครับ
อ้าวสรุปได้ดี
คิดว่า <coughs> ในการปฏิบัติธรรม <coughs> ถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะตัดความตั้งอยู่ได้อย่างไร อันนี้แต่ละคนก็คงจะเคยทำได้นะครับแต่ถ้าหากให้ทบทวนนะครับ <coughs> ในทบทวนว่า จะตัดตรงไหนดีที่จะไม่ให้วิญญาณมันเพลิดเพลินใน มโนสัญเจตนาหารหรือแม้แต่กระทั่งหยาบหยาบถอยขึ้นมาเป็น ไม่อยากจะเพลิดเพลินในกวลิงกลาหารก็ตามนะ อันนี้ผมจำได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงถาม คือจะตอบภิกษุนั่นแหละแต่ท่านก็ถามตอบด้วยคำถามมาว่า ไอ้ตัณหาเนี่ยมันหยั่งลงในที่ไหน ก็ที่ใดล่ะถ้าเป็นที่หยั่งลงของ ความเพลิดเพลินในรูปความ เพลิดเพลินในเสียง นะ นั่นแหละครับอย่างที่เรารู้นะครับ รูปรสกลิ่นเสียงซึ่งเป็นตัวผัสสะภายนอก แม้กระทั่งเพลิดเพลินใน รูปเจตนาที่เราอยากได้ แม้จะเป็นโครงงานก็ตาม งานนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามีศักดิ์ศรีของความเป็นคน เหล่านี้มันก็คือมโนสัญเจตนาหารถ้าเกิดว่าตัณหามันหยั่งลงในตรงนี้แล้วเนี่ยเราไม่ดับเราไม่ ลดละความเป็นตัวเป็นตนของเราลงมันก็จะเจริญงอกงามไพบูลย์ไปสู่ความคับแค้นเพราะว่ามันไม่ได้สมใจครับนมัสการพระท่านครับ
ว่า
หยั่งลงในที่หลง
หยั่งลงในที่หลง
ครับ
แม่ชอบไหม ไม่ชอบแล้วที่หลงอ่ะ นะ ไม่ชอบแล้วอย่างลงที่หลงอ่ะ โอ้ไม่ดีอ่ะ เห็นไหมภาษานี้เพราะเราฟังชัดเจนแล้วใน ถ้าคนที่เขาไม่ภาษาเขาฟังแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไร ยังลงในที่หลง ภาษาคนหรือเปล่า พูดอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่คนที่รู้เรื่องแล้วโอ้โหภาษานี้เป็นภาษา ชั้นเทพเป็นภาษาชั้น อุตริมนุสธรรมเป็นชั้น โลกุตระเชนะ คนก็จะชัดเจน นะ คำว่าหยั่งลงในที่หลงมีความว่า กามคุณห้า คือ รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุ นะเริ่มต้นตัวเดียวนะตัวเดียวก่อนตา ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด นี่หนึ่งจักษุ มีรูป เสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยโสตก็เหมือนกันนะ เป็นที่ปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด นะรูปสวยรูปมันโอ้โหชั้นสูงโอ้โหรูปนี้ชั้น ศิลปะนะเช่นศิลปินนะโอ้โห ชั้นสูงผู้ที่มีรสนิยมชั้นสูงรูปนี้ คนธรรมดาเขาไม่รู้หรอก ชั้นสูงสมมุติกันไป จะยกอะไรว่าเป็นอะไร จะสมมุติอะไรว่าเป็นอะไรสูงอะไรต่ำเขาก็มี เพื่อนกัน มีหมู่กัน มีพวกอุปทานหมู่ ยอมรับซึ่งกันและกันไปโอ้โหไปอองลองอองลองอองลองเลยไป เสร็จแล้วก็โอ้โห สุดยอด ทุเรียนลูกละ700,000อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เจ้าพระคุณเอ้ยกินแล้วมันเหาะได้ทันทีไง ทุเรียนลูก700,000เฮ้ย ไม่ต้องอะไรหรอก กล้วยที่บ้านของ ปางแก้วอ่ะ กล้วยอ่ะ ต้นนั้นขายเท่าไหร่นะ 70,000 หรือแสนฮะ
70,000 ครับ
ต้นกล้วยต้นนั้นขายต้นละ 70,000 อ้าว มันจะออกลูกมายังไงวะยังไม่ออกลูกนะคือไปปลูกต่อ
ออกแล้วว่างั้น
นั่นน่ะ กินไม่เอาไหนเลย ไอ้ที่ไม่เอาไหนนั่นแหละเขาเอาอ่ะ เขาเอาตรงนั้นน่ะ คือมันแล้วแต่จะสมมุติกันนะ แล้วคนไม่รู้ตัวเราว่าเราไปติดสมมุติอะไร ยึดอะไรมันก็อันนั้นนะ ยึดอะไรมันก็อันนั้นนะโอ้ เนี่ยมันคำว่ายึดอุปทานเนี่ยมันตัวเดียวเนี่ย หลงว่าใช่ยึดเลยปึ๊ด เสร็จ เอาต่อ รูปสรุปเลยนะ
ครับ
รูปก็คือ หนึ่งในกามเสียง ก็คือหนึ่งอีกหนึ่งในกาม กลิ่น ก็คืออีกหนึ่งในกามรส ก็คืออีกหนึ่งในกาม ทางตาทางหู ทางกลิ่นทางจมูก ทางลิ้น ทางกายสัมผัสโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งด้วยกาย ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารัก ประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าที่หลง เพราะเหตุไร กามคุณห้า ทั้งห้าทวารเนี่ยพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าที่หลงเพราะเหตุว่า เทวดาและมนุษย์ โดยมาก เทวดาและมนุษย์โดยมากก็ย่อมหลง เทวดานี่มีสวรรค์ทั้ง6ชั้นนะ มนุษย์เนี่ยโง่ไปตาม มนุษย์คือคำกลางๆ คำกลางๆจิตสูงแต่สูงอย่างโลกีก็ไปกับเป็นเทวดามีสวรรค์7ชั้นเลย ถ้ามนุษย์โซ่นี่สูงไปทางโลกุตระโอ้กลายเป็นอริยะไปเลย นะมันก็ไปคนละทาง เทวดาจึงมีสองมุมเทวะเป็นสอง มนุษย์โดยมากย่อมหลงหลงพร้อม หลงเสมอ หลงพร้อม หลงเสมอ หลงพร้อมเป็น static หลงเสมอเป็น dynamic เป็น nuclear fission เลย โอ้ยตลอดนิรันดรเลยไม่มีหยุดเลยไม่มีจบเลยหาที่สุดไม่ได้เลย หลงไปตลอดกาลนาน ถ้าหลง
ลงบ้าง
ฟิวชั่นก็โอ้โหเกาะตรงนั้นใครแกะไม่ออกใครแตกไม่ได้ตีแตกไม่ได้เป็นหนึ่งตลอดกาล เป็นเทวะผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าเลย ใครตีไม่แตกแยกไม่ได้อย่ามาตีแตกแยกแยะห้ามด้วย ใครบังอาจระวังเถอะนรก กินหัวตกนรกไม่รู้เลยนะพระเจ้าโกรธ สั่งให้ลงนรกนิรันดรนะ นั่น ขู่กันไปเลย นะ เพราะงั้นผู้ที่มีกามคุณห้าในหลงเสมอในกามคุณห้าเป็นผู้อันอวิชชา ทำให้ตาบอด ห่อหุ้มไว้ปิดไว้ปิดบังไว้ปิดบังไว้ ปิดบังไว้ปกปิดไว้ปกคลุมไว้ อาตมาเห็นใจคนแปลเนี่ยแปลพยัญชนะบาลีเนี่ย
ครับ ครับ
หาภาษาไทยมาแปล มีปิดไว้ ปิดบังไว้ ปกปิดไว้ ปกคลุมไว้ แล้วมันจะยังไงกันบ้างเนาะ ปิดไว้ปิดบังไว้ปกปิดไว้ ปกคลุมไว้ โอ้โห นี่เขาไม่ได้เขียนบาลีมาเลยไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างแต่ไม่เป็นไรหรอกฟังแต่ภาษาไทยนี่ก็สุดจะเมื่อยแล้ว นะครอบงำแล้วนะเสร็จแล้วครอบงำอีก เหตุเพราะเหตุนั้นนะกามคุณห้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าที่หลง ที่หลงเนี่ย โมหนะเนี่ย ที่หลงเนี่ย นะ คำว่าหยั่งลงในที่หลงคือหยั่งลงก้าวลง หมกมุ่น จมลงในที่หลง ลงไปแล้วยังจมลงไปกับที่หลงอีกเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่านรชน เมื่อตั้งอยู่ก็หยั่งลงในที่หลง คำว่าหยั่งลงในที่หลงนี่พูดมาตั้งแต่ต้นเลยนะกุหตกสูตรเนี่ย เมื่อตั้งอยู่ก็หยั่งลงในที่หลง นะ เพราะงั้นคำว่า อวิชชาที่ไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งที่มันสังขารมันปรุงแต่ง สังขารก็มาเป็นวิญญาณ ยึดวิญญาณถ้าไม่เรียนรู้วิญญาณวิญญาณก็ไม่มีทางตีแตกก็เป็นเทวนิรันดร เป็นกอดนิรันดรเป็นพระเจ้านิรันดรไป ถ้ามาแยกแยะศึกษาตีแตกแยกออกมาอ้าวเรียนทีละสองทีละสองเรียกว่านามรูปนามรูปวิญญาณก็แยกมาเป็นสองนามรูปนามรูปศึกษา มันจะเกิดนามรูปก็เกิดการกระทบสัมผัสกันก็เกิดอายตนะหรือเกิดเวทนา อายตนะหรือเวทนามันก็อันเดียวกัน เมื่อเกิดผัสสะขึ้นมาก็เกิดสภาพนั้น วิญญาณก็คือสองเรียนวิญญาณก็คือเรียนนามรูปเรียนเวทนาเรียน เวทนาก็ผัสสะขึ้นมามันก็เกิดเป็นอายตนะก็คืออายตนะ ก็สองนั่นแหละ ไปยึดว่าเป็นประโยชน์ก็เลยกลายเป็นตน ไปยึดว่าโอ้ยนี่เราได้เรามีเราเป็นอายะ เราก็เลยเป็นตน นะ ก็อยู่ตรงนั้น นะก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยว่า เวทนาจึงเป็นจุดสำคัญของกรรมฐาน เรียน อายตนะผัสสะเวทนาเลื่อนมาจาก วิญญาณ นามรูป
สังขารสังขาร
จากสังขารก่อนแล้วก็มาเป็นผัสสะ วิญญาณนามรูปมาผัสสะกัน พอมาผัสสะแล้วมันก็จะเกิดอายตนะ ผัสสะเวทนา ก็มาเรียนรู้ผัสสะอายตนะเวทนา แยกสองอายกตนะ ตนะ เป็น static อายะ เป็น dynamic ถือว่าเป็นประโยชน์โอ้โหนายทุนนี่ชอบมากประโยชน์ อายะ จะสะสมลงมาใส่ของตัวกูของกูตนะเป็นตนมันตัวกูของกู สองอย่างเงี้ย นะ มันก็ไม่มีจบมันก็ยังมีแต่ตัวแต่ตนกันอยู่ตลอดกาลนาน นะเพราะมาเรียนรู้แล้วว่าโธมันเป็นหลงอารมณ์หลงเวทนา อารมณ์ที่เป็นตนอารมณ์เป็นสอง อารมณ์จริงๆมันมีหนึ่งเท่านั้นคือวิญญาณแท้ๆเพราะมันเป็นวิญญาณสองเป็นวิญญาณเก๊ๆวิญญาณปลอมๆวิญญาณที่มันหลอกเป็นมายา พระพุทธเจ้าหักยอด เรือนของไอ้มายาของ เคหะเนี่ย ที่จะก่อเรือนก่อร่างก่อสร้างบ้านสร้างเรือนอีกท่านก็ไปยกเอาทางหอนเป็นบ้านเป็นเรือนของมาร เรือนของมารไม่มีอยู่ก็หมดเคหะ หมดที่อยู่ที่พักไม่มีแล้วก็ตาย นะ เหมือนไวรัสเนี่ย มันไม่มีที่พักไม่มีที่อาศัยไม่มีที่เกาะมันตายนะ มันอยู่ในอวกาศเนี่ย ไม่มันมีอายุของมันอยู่ได้ไม่นานหรอก อาศัยอยู่ในอวกาศ นะเหมือนกันกับพืชหลายอย่างถ้าไม่มีดินให้เกาะมันอยู่ไม่ได้ พืชจนกระทั่งกลายเป็นพืชแต่ประเภทไม่เกาะแล้วดินเกาะแต่น้ำ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นพวกไฮโดรปลูกเอาแต่น้ำแล้วก็ใส่ธาตุเข้าไปในน้ำมันก็เหมือนกันนะ บางอย่างมันเก่งกันนะไม่อยู่ไฮโดรอยู่กับอากาศเลย กินอาหารดูจากอากาศ พวก พืชที่พวก กล้วยไม้ต่างๆพวกอันนี้เป็นต้น นะ กินอยู่กับอากาศ นะแม้แต่หนวดฤาษีมันยังกินอากาศเลย รู้จักหนวดฤาษีไหมล่ะ
รู้ครับ
รู้ไปดูเลยบนสวน นันทวันอาตมาอยู่บนข้างที่นอนน่ะ
อนันทวัน
ที่ทำงานขั้นระหว่างที่นอนกับที่ทำงานไว้สวน เขาเป็นเนรมิตขึ้นตรงนั้น ก็ต้องดูแลมัน ไม่ดูแลมันประเดี๋ยวมันก็รกแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องในราว ก็ดูแลมันปรับไอ้สิ่งมันควรเอาออกเอาออกควรมันไม่พอแล้วมันไม่ขาดต้องไปเติมให้มัน เพราะว่ามันมีสัดส่วนอยู่แค่นั้น เนี่ยคนเข้าใจแล้วก็จะรักษามันก็อยู่ได้เติมให้มัน มันก็ได้ เนี่ยเราเห็นได้ว่าพืชเนี่ยเราสามารถเลี้ยงมันอยู่ หรือจะให้มันตาย จะให้มันงอกงามไพบูลย์เราก็ให้ปุ๋ยให้อาหาร มันก็อยู่ของมันได้มันก็ซื่ออย่างอะไรดี นะมันพอมันก็ไปได้มันยังไม่พอมันก็ตาย <coughs> คนจะชัดเจนนะ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจะขยายความออกมาอีก นรชนเมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่เพราะหยั่งลงในที่หลง นั่นนะคุณตั้งอยู่เพราะคุณหยั่งลงในที่หลง ชัดเจนนะซาบซึ้งนะ โอ้เราตั้งอยู่เพราะเราหยั่งลงในที่หลง โมหนะ หลงมันน่ะ หลงว่ามันเป็นตัวกูของกูควรได้ควรมีควรเป็นควรงอกงามไพบูลย์ มันก็เลยไม่มีทิศที่จะลดละจางคลายหายสูญ มันมีแต่บานตะโก้ไปไม่มีทางสิ้นสุด เพราะใครที่มาหาทางศูนย์ ก็จะชัดเจนคนละมุมคนละทิศทาง